จัดไปซุมื้อ มื้อนี้เฮาสิมาแจกน้ำยากะทิไก่เวียดนามเด้อจ้า พี่น้องคะ ตอนนี้เฮาใส่หัวกะทิเข้าไปเลยค่ะ ใส่เตาถ่านแฮงแซ่บแฮงหอมค่ะ แล้วก็ไฟอ่อนๆ แบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นเฮาก็คนไปเรื่อยๆ นะคะ ให้น้ำกะทิงวดนิดนึงนะคะ คนไปเรื่อยๆ เด้อ นี่ อันนี้ให้เบิ่งไฟก่อนค่ะ ไฟเป็นเตาถ่านนี่สิแซ่บหลายๆ แต่ว่าไผบ่มีเตาถ่านก็ใช้แก๊สได้เลยเด้อค่ะ อ้าว คนไปเรื่อยๆ ค่ะ คนเสร็จแล้ว พอมันงวดจักหน่อยหอมๆ มันได้หอมๆ นี่ เฮาใส่กะทิ บ่แม่น บ่แม่น เฮาใส่พริกแกง เออ เว้าผิดค่ะ เฮาก็ใส่พริกแกงเข้าไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องอีกนะคะ เครื่องก็สิมีข่า ตะไคร้นะคะ ปั่นใส่กัน แล้วก็หอมแดงเด้อ ตำใส่ก็ได้ค่ะ ไผบ่มีเครื่องปั่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่พัดก็ใส่เครื่องปั่นนะคะ เสร็จแล้วพอเข้ากันนะคะ เฮาเตรียมปลาไว้แล้ว อาจจะใส่ปลาทูก็ได้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้แม่พัดใส่ปลาค่อใหญ่ค่ะ ปลาค่อใหญ่สองโตนะคะ ที่เอามาใส่มื้อนี้เนาะ ก็คนกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เอาไก่ใส่ค่ะ ไก่บ้านที่เฮาสับไว้แล้วนะ สดๆ นะคะ หอมๆ นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็คนค่ะทุกคน คนจนแบบว่าไก่เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ข่า ใส่เครื่องปรุงเนาะ แม่เพิ่นก็สิใส่เครื่องปรุงเป็นเกลือ น้ำปลา แล้วก็ชูรสค่ะ บ่ได้ปรุงหยังหลายเด้อ มันสิแซ่บหลายๆ ค่ะ เป็นรสแบบธรรมชาติ เป็นสูตรแบบโบราณนะคะ ไผกินก็ติดใจซุคนเลย เนี่ยค่ะ เฮาก็ให้มันเดือดเนาะ ไฟอ่อนๆ ค่ะ บ่ต้องใจร้อน บ้านพัดเฮ็ดกับข้าวนี่ เฮาเฮ็ดแบบใจเย็นๆ นะ เพราะว่ามันสิทำให้กับข้าวเฮาน่ะแซ่บอีหลีค่ะ มีความสุขในการกิน และไผกินไผก็ติดใจ เพราะว่าเฮาใส่ใจไปทุกรายละเอียดเนาะ เนี่ยค่ะ ต้มแบบนี้ล่ะค่ะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ คลิปนี้บ่ได้ตัดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าตัดคลิปบ่เป็นค่ะ ก็เลยแต่ว่าอยากให้สูตรอาหารเนาะ เพื่อว่าซุมเฮาอยากจะเอาไปทำกินกันนะคะ ส่วนผสมก็บ่หลาย แล้วก็เฮ็ดง่ายนำ เป็นสูตรเวียดนามนะคะ ที่แม่พัดเฮ็ด เพราะว่ายายพัดน่ะเป็นคนเวียดนามจ้า อันนี้บ่ต้องใส่นะคะ ปลาแดกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรเวียดนามค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ นี่หลังจากนั้นเฮาก็มีหางกะทินะคะ ตั้งไฟเลย เพราะว่าอันเมื่อกี้น่ะเอามาเทใส่นะคะ คั่วจนสุกแล้ว พอสุกแค่นั้นค่ะ เอามาใส่นะคะ นี่ ไก่แล้วก็กับปลากับเครื่องแกงที่เฮาคั่วไว้นะคะ เอามาใส่เลยนะคะ นี่หลังจากนั้นก็ต้มไปจนไก่สุกนี่ เห็นบ่ค่ะ มันสิสีงาม แล้วเป็นตากิน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมหอมค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้แฮงหอมค่ะ เฮาก็ตั้งเตาถ่านไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกระทั่งไก่เปื่อย เฮาก็ชิมรสชาติเนาะ อันใดบ่พอเฮาก็ผงนัว อยากเติมหลายๆ ก็เติมนะคะ อันใดบ่พอบ่นัวเฮาก็เติมน้ำปลา เติมเกลือ ส่ำนั้นเองค่ะ แต่ถ้าไผบ่มักแบบเค็มนะคะ ก็เติมน้ำตาลเข้าไปได้เลยค่ะ แต่แนะนำว่าบ่ให้เติมปลาแดกเด้อค่ะ มันสิเฮ็ดให้มันบ่แซ่บน่ะแหมค่ะ สูตรเวียดนามของเฮานะคะ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ แล้วเลยเด้นี่ เตรียมเส้นไว้เลยค่ะ ตอนนี้นะ ให้เฮ็ดแต่น้ำไว้ก่อนค่ะ เส้นเตรียมได้เองเลยเนาะ เพราะว่าเส้นมันบ่ยาก มันสำเร็จมาแล้วนะคะ นี่ใส่ตีนไก่หลายๆ นะคะ แม่ใส่ตีนไก่นำนะคะ ใส่โตไก่ ใส่เครื่องในไก่นะคะ ใส่ปลาป่นนะคะ ปลาทูหรือปลาข่อก็ได้เด้อ เอาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นตาแซ่บคัก มื้อนี้เป็นคลิปยาวนะคะ อยากสิให้ทุกคนนะคะ ได้สูตรอาหารที่อร่อยนะ ลองทำเบิ่งเด้อจ้า